สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Ford เอ่อ Ranger นะครับผม Ford Wildtrak นั่นเองนะน่าจะเป็นใช่ไหมอ่าเอาเดี๋ยวเราเรียก Wildtrak แล้วกันเนาะ Ford อ่า Ranger Wildtrak นะครับผมอ่า ก็ เดี๋ยวเท้าความนิดนึงก่อนนะกัน คือเอ่อ รถคันนี้เนี่ยเจ้าของรถเขาเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าผมนะครับ คือ ลูกค้าเก่าที่เคยเอา Everest ครับ Everest ตัว เอ่อ บี ไอ Turbo นะครับผมคันสีดำนะครับที่มาติดโปรเจคเตอร์เลนส์ เอ่อ เอ็น เอช เค เค เอส หก นะครับเมื่อเมื่อสองปีหรือสามปีที่แล้วนะครับผมอ่า ก็คือเป็นรถของลูกค้าเก่านะครับคือรอบแรกเอา Everest มาติดนะครับผม อ่า จนถึงวันนี้นะครับผมชุดนั้นที่ติดอยู่ใน Everest เนี่ยก็ยัง สบายดีอยู่ดีมีสุขดีนะครับผมก็คือยังใช้งานได้ดีเยี่ยมอยู่นะครับผมก็ผ่านไปน่าจะสองน่าจะสามปีแล้วนะอ่าแล้วคราวนี้พอมาถึงคันนี้ครับก็ปกติคันนี้เนี่ยลูกค้านี่คือ ติด Xenon มาแล้วนะครับแต่ว่า จนถึงวันนี้เนี่ย หลอดขาดแล้วข้างนึงนะครับผมลูกค้าก็เลยถือโอกาสว่า งั้นเราก็มาเปลี่ยนโปรเจคเตอร์กันเลยเปลี่ยนชุดหลอดใหม่ด้วยเปลี่ยนชุด Xenon ใหม่ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ารถคันนี้ระบบไฟเดิมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เหมือนแบบเป็นวิดีโอตรวจสอบไปในตัวเลยนะครับว่าก่อนอัปเกรดและก็หลังอัปเกรดนะครับผมจะเป็นอย่างไรตอนนี้เรามาดูก่อนอัปเกรดก่อนนะครับเรามาดูโคมก่อน โคมก็เอ่อก็มี มีคราบมีหมองบ้างตรงด้านบนนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่า ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ นี่ครับโคมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับโคมไฟหน้านะครับ อ่าดูอีกข้างครับ อีกข้างก็ก็สภาพพอๆกันก็จะมีหมองด้านบนมีหมองบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังดูใสดูอะไรใช้งานได้ ยังยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเรามาดูลูกแก้วบ้าง ลูกแก้วเนี่ยถ้าเห็นสังเกตดีๆนะครับมันจะขุ่นแล้วนะครับแล้วมันจะเป็นผิวไม่ใช่เคลียร์เลนส์มันจะเป็นผิวตะปุบตะปับ คล้ายๆส้มนะครับ อ่าแต่อันนี้ก็คือ ลูกแก้วค่อนข้างขุ่นแล้วนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟกันเลยครับว่ายังมีอะไรที่ใช้งานได้อยู่ เดี๋ยวผมเอากุญแจรถก่อน <laughs> โอเควาง วางเอาคือผมเอากุญแจไอ้ใส่กระเป๋าไว้แล้วคราวนี้เดินผ่านรถเดี๋ยวรถก็ล็อกเดี๋ยวรถก็เปิดอย่างเงี้ยครับมันเป็นเซ็นเซอร์ของเขานะครับ โอเคคราวนี้ ตัวนี้นะครับเป็น Wildtrak ที่มีสวิตช์ปรับระดับมาด้วยคือตัวนี้นะครับผมเนี่ย ตัวนี้คือไว้ปรับระดับมอเตอร์ไฟหน้า ติดมากับรถด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของไฟกันก่อน อ่าโอเคอันนี้ผมเปิดไฟต่ำแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าครับ เปิดไฟต่ำแล้วอ่าเรามาดูข้างนี้ก่อน ข้างนี้คือข้างที่เสียนะครับผมที่หลอดขาดไปนะครับแล้วก็ไฟหรี่เนี่ยก็ กระพริบเป็นจังหวะ <laughs> กระพริบเป็นเทคเป็นไฟเทคไปเลยนะครับโอเคอันนี้คือข้างนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูอีกข้างครับ อีกข้างก็ ไฟหรี่ยังโอเคอยู่นะครับผม ยังโอเคอยู่นะไฟหรี่ส่วนไฟต่ำก็ใช้งานได้อยู่นะครับแต่เรามาสังเกตดูตรงนี้นิดนึง สังเกตดูนะครับถ้ากล้องจับได้นะจะเห็นว่าลูกแก้วข้างในอ่ะมันขุ่นมากแล้วครับ ขุ่นมากๆเลยนะครับเห็นไหมมันเป็นคราบเป็นรอยแล้วครับ อ่าถ้าสังเกตเห็นนะโอเค ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูแสงจากลูกแก้วเดิมกันบ้างกับหลอด Xenon เดิม อันนี้คือแสงที่ออกมานะครับจากโปรเจคเตอร์หนึ่งข้างก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าแสงก็ ถ้าถ้าถามผมผมว่ามันก็ยังดูดีอยู่นะ อ่าก็ยังดูดีอยู่แต่ว่าถ้าเอาไปขับจริงอันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ เดี๋ยวลองวัดแสงดูด้วยเครื่องวัดแสงแล้วกัน แต่พอเห็นตัวเลขอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ อ่ะ ก็น่าจะได้อยู่ที่เอานี้แล้วกันนะประมาณ ห้าร้อย สามสิบหก สามสิบเจ็ดนะครับผมประมาณนี้ ห้าร้อยสามสิบนะครับ ห้าร้อยสามสิบ ห้าร้อยสี่สิบอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับผมไม่เกินนี้หรอกนะครับ โอเคก็วัดอยู่ที่ ระยะประมาณนี้นะครับ ได้ห้าร้อยสี่สิบ นะครับผม ห้าร้อยสี่สิบลักนะครับ อันนี้ก็วัดไว้ก่อนเดี๋ยว ตอนหลังอัปเกรดเราค่อยมาวัดอีกทีนึงว่ามันได้เพิ่มมากขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ เอ่อเรื่องของมอเตอร์ปรับระดับกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ไปในตัวเลยนะครับอย่างน้อยเราก็ได้ลองนะครับโอเคเดี๋ยวผมอ่า นี่คือหมุนขึ้นสูงสุดครับ อ่าอันนี้อยู่ตำแหน่งที่สูงสุดแล้วนะผมจะหมุนทีละแก๊ก หนึ่งนะครับเอาลงสอง สามสี่เอาหมุนเลย ห้า หก เจ็ด แปด โอเคน่าจะแปดแก๊กเดี๋ยวเราอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคแปดแก๊กแล้วกันนะครับมีแปดแก๊กนะครับก็มอเตอร์ก็ยังใช้ได้ครับแต่อีกข้างหนึ่งไม่ทราบนะเพราะมันมันไม่ไฟมันไม่ติดเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ เอ่อข้างในกันบ้างเดี๋ยวขออนุญาตปิดเดี๋ยวเลยนะ ไปดูเรื่องของสภาพโคม บ้างนะครับ โอ้โหหนักมาก แต่ดีมีโชคโอเคครับ แล้วก็มาดูโคมนะครับโคมก็อยู่ในสภาพปกติไม่เคยผ่าไม่เคยโมอะไรมาใดๆทั้งสิ้นนะครับปกติหมด เห็นไหมโอเคนะ อีกข้างก็เช่นกันครับ อีกข้างก็เช่นกันโคมก็ยังอยู่ใน สภาพปกติอยู่นะครับผมไม่มีรอยผ่าไม่มีรอยอะไรนะครับอันนี้คือยังไม่ได้แก้ไขหรืออัปเกรดนะครับ นะครับยังไม่ได้แก้ไขยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมอันนี้คือถ่ายรีวิว ให้ได้ดูก่อนว่า ก่อนอัปเกรดหลังอัปเกรดจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะวันนี้อันนี้คือ ลูกค้าเอารถมาจอดนะครับผมลูกค้าลูกค้าคือเขา คือคือลูกค้าคนนี้คืออ่าเคยเอารถมาทำแล้วนะครับคือ Ford Everest นะครับ อ่าลูกค้าจะเข้าใจดีว่า รุ่นนี้ต้องจอด <laughs> ต้องจอดทำ วัน หนึ่งถึงสอง วันนะครับผมอ่าลูกค้าก็เอารถมาจอดไว้ให้เลยนะครับผมก็ ถือโอกาสก่อนก่อนจะติดตั้งก่อนจะอัปเกรดเนี่ยผมก็จะรื้อรถก่อนแล้วครับผมก็จะได้ อ่าเห็นนะครับผมว่า ก่อนอัปเกรดหลังอัปเกรดเนี่ยแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมลืมดูตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเปิดไฟนะ โอเค ลืมเทสไฟสูงนะครับ อ่าไฟสูงอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วครับเป็น LED นะครับผม ครับโอเคไฟสูงก็โอเคนะไฟสูงก็ทำงานทั้งสองนะครับผมทำงานทั้งสองเลยนะฮะ โอเคไฟสูงก็ใช้งานได้ปกตินะครับแต่มีไฟข้างขวาที่ไม่ติดนั่นเองนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะ โอเคปิดได้เลย นะครับปิดได้เลย ล็อกรถเลยแล้วกัน เดี๋ยววางกุญแจห่างๆก่อน <laughs> ถ้าถือกุญแจเอากุญแจใส่ในกระเป๋านี่คือเดินผ่านแล้วมันก็ล็อกเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวเปิดล็อกเดี๋ยวเปิด โอเคนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ รีวิวแล้วก็ตรวจสอบแล้วกันนะเป็นการตรวจสอบรถก่อนอัปเกรดนะครับก็คือว่าระบบไฟเนี่ย มีอะไรที่ใช้ไม่ได้บ้างมีอะไรที่ใช้ได้บ้างนะครับผมก็เป็นการตรวจสอบก่อนแล้วกันส่วน คลิปหน้านะครับผมผมจะพออัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะมารีวิวให้ดูว่าพออัปเกรดเสร็จแล้วเนี่ยความแตกต่างมันมันเป็นอย่างไร